สวัสดีค่ะ วันนี้ซื้อเครปมานะคะ เป็นเครปไส้เต็มที่แบรนด์มานะคะ ซื้อมาจาก อืมซื้อมาจากเซเว่นนะคะ โอ้ยมันติดก้นนะคะ โอ้ยก้นมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เจลลี่แบร์นุ่มมากเลยค่ะ อืม มันยืดมาก ค่ะ อร่อยมาก ไม่เคยซื้ออะไรอร่อยอร่อยแบบยืดๆอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยซื้อมา มาที่เซเว่น ร้อน ทุกคนดูค่ะ อืม กรอบอร่อยมากเลยค่ะ กรอบมากเลยค่ะ อันนี้กินทางนี้นะคะ กินทางก้นมันค่ะ อร่อยมาก อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ ขออภัยที่เสียงพัดลมด้วยนะคะ อืม อร่อยมากเลย เจอเจลลี่แบร์แล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม ดูสิ อืม เยอะที่สุดแล้ว อืม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเหนียวมาก บ๊ายบาย